ตรงด้านนี้ตรงนี้ สลับกันไปนะ ซอยครับ ซอยทางโน้นครับ
มีไลฟ์สดด้วยนะฮะมีไลฟ์สดด้วยนะครับนะฮะออกทางช่องยูทูบเบอร์นะฮะ
ออฟครับออฟอยู่ไหน
อะไรไม่ว่านะรองเท้าเขียวปีเลยนะครับ
กิ๊กครับกิ๊กกิ๊ก กิ๊กตรงนี้ เอค่ะเอฝั่งนี้เลยครับลูกน้องเอฝั่งนี้ครับ สลับกันเนาะ โอ๊คครับ คุณโอ๊คครับเชิญครับ
เฮ้ยมีสะบัดไหล่ด้วยนะ พี่ผมตกหน้านะฮะเอาผมออกนิดนึงนะ
ชื่ออะไรเชิญเลยครับ อภิรักษ์
อันนี้พี่อะไรครับ
น้อง อภิรักษ์เชิญครับเชิญ
ปรบมือหน่อยฮะ
ตรงโน้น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  ชิดๆกันหน่อยครับชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อยครับ
ถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูปก่อนโอเคขอหนึ่งรูปนะครับสวยๆ
เอาละครับมองกล้องนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจับส่งทางราชการทีเดียวเลย
ขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาหน่อยครับขยับขึ้นมาครับอยู่ตรงไหนพี่เอก เอียงเอียงอ๋อเอียงเอียง
ไหล่ซ้อนไหล่ใช่ไหมครับ
แต่ด้านนี้ใช่ไหม อ๋อ